นี่ครับเอาเชื่อมต่อยาวมันทะลุเนาะ นี่นะครับเนาะช่างก็เชื่อมไป เบิ่งครับนี่ ทำงานยาวๆเลยครับผม ตู้ยังบ่ฮ้อนเลยนะ นี่เบิ่งตู้ นี่ครับนี่ เบิ่งนี่ อ่ะแดดก็ขึ้นขึ้นบดๆนะครับนี่เบิ่ง บดๆเชื่อมกันยาวๆเลยทีเดียว นี่ครับนี่ นี่ ก็คือเน้นที่แดดออกนะครับเน้นที่แดดออกเวลาไปเชื่อมงานแบบใส่แบบยาวๆต่อเนื่องเน้นที่แดดออกนะครับผม ก็ เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือผมมีไฟอย่างรวมเลยละนะครับเพราะว่ากระจัดให้ถึงแล้วนะครับ ราคาทุกอย่าง ที่ผมแจ้งไปก็คือตามนั้นเลยคนที่ท่านในสิบห้าชุดเนาะ นี่ครับนี่ ให้สร้างเฮ็ดงงเฮ็ดงานผมก็ใส่จาก อันนี้เอาเดี๋ยวถอดออกเดี๋ยวสิว่านี่ยังพันนี่นี่ถอดออกก่อน นะครับ นะครับนี่ เอาลูกค้านี่ก็มานี่ก็ถามก็ได้ว่าใส่ในบ้านตอนนี้บ้านเฮาไฟดับบ่
บัดดับดับดับ
ดับเบิดมื้อเลยเนาะ
ดับผ่อนหาโมงแรง
เออแต่อยู่นี่มีไฟใส่บ่ ฮะ อยู่นี่มีไฟใส่บ่ถามลูกค้าดู
จากแล้วนี่ไฟติดอยู่นะ
เอาบ่ฮู้ เออไฟติดอยู่อันนี้ลูกค้าใหม่เขาบ่ฮู้แต่ว่าบ้านนี่คือไฟดับนะครับใส่ทุกอย่างนะครับผมนี่ ตอนนี้เป็นหลอดไฟไฟติดอยู่ ครับ แต่ว่า เอาเดี๋ยวไปเชื่อมไปเบิ่งไหม นะครับเอายาวๆกันแต่ว่ากระแดดบดออกแล้ววันนี้ นี่ครับผม
ใส่โซล่าเซลล์
แอน นี่นะครับนี่ยาวๆเลยนี่โซลาร์เซลล์นี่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 เอา ยาวๆกันเลยทีเดียวนะนี่นี่นี่ นี่ครับเอา นี่ละตัดเหล็กได้พุ่นละ อ่าคือเทียได้เบิ่งขันงานเชื่อมเหล็กนี่มันได้มันได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับตรงคนตัดเหล็ก เป็นหู้นี่เอานี่นี่ ผมจะตัดให้มัน ขาดเลยเดี๋ยวบ่หันเขาเชื่อมเลยบ่ ใส่เวลาเพราะมันละลายแห้ง นี่ครับแดดมันก็บดน้ำเลยนี่แต่ว่าก็เชื่อมได้ละแต่ว่าถ้าช่วงที่เวลางานเชื่อมงานยังคือให้เน้นนี่แดดบดละขึ้นเลยนี่ นะครับ โอ้ ตัดบนนี่บ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวแบตเบิดไป ครึ่งหนึงเลยบ่บ่มันต้องมีแดดซอยนำนะเพราะว่านี่มันงานหนักเพราะว่าอ่าแบตร้อยแอมป์นี่เวลาเชื่อมนี่กิน สองร้อยยี่สิบกินนี่ประมาณสิบแปดแอมป์ สิบแปดแอมป์นี่ลากบ่ยาวนะเป็น เอ ซี พูดถึง เอ ซี สิบแปดแอมป์นะ สิบแปดแอมป์ก็ มันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ มันจะกินอยู่ประมาณ ห้าต่อหนึ่ง อ่าสิบแปดก็สิไปแปดสิบแอมป์ล่ะแปดสิบแอมป์ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่เวลาตัดยาวอยู่หรอก โอ้ยอย่าให้ตัดหรอกครับ กินแบตหลาย <laughs> อาเชื่อมนี่ได้คันตัดนี่กินไฟมหาศาลเลยมันช็อตคักนี่อันนั้นเป็นหูไม้ได้อยู่นี่ นี่ นะครับนี่ นี่ตัดแล้วเอาออกไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกเบิ่งได้บ่ โอ้ไม่ให้ไปเชื่อมไปเรื่อย นี่ครับเชื่อมเชื่อมดีกว่าตัดเหล็กใส่มหาศาลเลย นี่ ตัดได้นี่ตัดได้นี่ก็คักกันเถอะครับตัดก้อนนี้ได้นะ นี่คักเลย เอานี่ขาดแล้วนี่มันบ่ฮู้นี่นะตัดได้นี่คือมหาศาลแล้ว นะครับกินมหาศาลเลยนี่ นี่ยาวๆเลยนะครับผม นี่ ทำงาน พัดลมยังบ่ฮ้อนเลย นี่เบิ้ง นี่ครับ พัดลมยังไม่ร้อนเลยนะครับ นี่ บอดเบิดบ่มีฮ้อนครับผมบ่มีอุ่น เพราะว่ามันบ่ได้เบิดมือเนาะอันนี้ก็คืองานเทศว่าเชื่อมเหล็กได้ นะครับเชื่อมเหล็กได้ นี่ เอานี่ถามลุงผมก็ได้มื้อนี้ไฟไฟดับบ่นี่มาใหม่นี่ไฟบ้านเฮาดับบ่
ดับ
ดับเบิดมื้อ
ดับเบิดมือเลย
แต่อยู่นี่คือมีไฟใส่เหรอ
เอาแต่โซล่าเซลล์เนาะ มีวันจะทาน
อันนี้ทีมช่างเลยมาเฮ็ดบ้านนี่ครับไฟดับก็เฮ็ดได้เดี๋ยวเพิ่นสิใส่นี่แหละ
เดี๋ยวของลุงมัน
ตู้นี่เชื่อมเบิดนี่แหละ
ของลุงมันน้อย
อันนี้เพิ่นก็เอาไปใส่แล้วเป็นของลุงเป็นชุดเท่าไหร่นะชุดนอนหน้าครึ่งราคา เจ็ดพัน กว่าบาท
นั่นแหละ
ใส่ฮอดจักมือแล้วนี่มาตั้งแต่มือติดน่ะ
โอ้ย เกือบปีแล้ววะเนี่ย
เกือบปีแล้วใส่ได้บ่ซุมื้อนี่
ได้
ใส่ได้เนาะ
ชั่วโมงนี่
อันนี้ไฟดับนะครับเดี๋ยวคือในบ้านนี่ มัน บ่มีไฟอ่ะ เฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าใส่ได้เบิดบ้านตัวนี้คือมีตู้เย็นมี ตู้แช่อิหยังเขานั่นแหละนะครับแล้วก็ สร้างบ่เฮ็ดงานอีก ครับ คือฮู้อยู่แล้วว่าไฟดับแต่ว่าก็คือนี่แหละเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ครับมิเตอร์ก็อยู่ตั้งแต่อยู่จังซั่นแหละค่าไฟบ่ต้องเสียครับ นี่ ถ้ามันบ่พอมันสิสลับเป็นไฟบ้านนั้นน่ะพูดถึงเป็นงานเทศกาลแบบญาติมาหลายๆอันนี้ก็คือบ้านเพิ่นก็บ่หมุนคือกัน เพราะเพิ่นบ่ได้อยู่บ้าน นะครับ นี่แหละอยู่จังซี่แหละ มิเตอร์บ่หมุนจักเที่ยนะครับ นอกจากจะมีเทศกาลญาติมาบ้านน่ะใส่ไฟหนักๆมันบ่พอมันสิ สลับเป็น ไฟบ้านนะครับนี่เป็นโซลาร์เซลล์ ครับเตรียมงานติดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นั่นแหละ ใส่ไฟบงไฟเบอร์พร้อมแล้วมีตู้ชงตู้เสียบมีหยังพร้อมเดี๋ยวสร้างมาตัดไอ้นี่ให้เบิ่งนะตัดไม้เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ ตัดไม้อันนี้เนี่ยเพิ่นก็ เออคืองานผมเนี่ยมันจะมีไม้มีหยังรองพร้อมนะเพราะว่าให้หม้อแปลงแน่นหนานะครับบ่มีการบีบกันหยังเพื่อป้องกันการขนส่งนะครับ นะครับ นี่นะโอ้ ให้ปลั๊กมัน นี่ครับปลั๊กที่ว่าสร้างเชื่อมนะ อ่าสร้าง บ่แม่นเอ่อบ่แม่นสร้างเชื่อมใส่ไปในบ้านตัวนี้นี่ปลั๊กมันมาแค่นี้เลย ไปนี่ นะครับ นี่ครับ ตัดไม้พร้อม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวจะเอาเอาเอาตู้นั่นไปเสียบเดี๋ยวปิดก่อนอ่ะเดี๋ยวสิใส่ เสียใส่หินเจียพร้อมตัวหนึ่งเดี๋ยวคนพี่ใหญ่ปลั๊กมาใส่โซล่าเซลล์ บ่แม่นใส่โซลอันนี้ก็โซล่าเซลล์อยู่แล้วแต่ว่ามันสิเป็นตู้ที่ test นี่ผมจะเอาปลั๊กตัวนี้ออก อ่ะนี่นะ ปลั๊กนี่นะ ผมจะไปเสียบตู้นึงเอาง่ายแค่ตู้เชื่อมได้มันก็หนักพอแห้งแล้วอันนี้เอา เปิดตู้เชื่อมพร้อมนะครับ เปิดตู้เชื่อมพร้อมนี่ผมก็เอาปลั๊กโดที่ว่าเสียบในบ้านมาเสียบตัวนี้พร้อมแล้วนะ เอาเปิดช่าง เสียบปลั๊กก่อนนะเอาใส่หินเจียพร้อมนะ นะครับ ใส่หินเจียพร้อมปลั๊กมานี่แหละ เสียบเสียบจากตู้นี้เลยนี่ นี่ครับไม่ได้เสียบน้ำ อ่าภายในบ้านเนาะก็คือตู้นี้เพียวๆนี่ นะครับ อ่าตู้นี้พร้อมนะครับ แต่เชื่อมมันกินหลายนะครับ แต่มันได้มันก็ได้แต่มันกินหลายเนี่ยที่เขาไอ้ตัดเหล็กพร้อมนะเชื่อมพร้อมนี่นี่ครับเป็นบ่นี่ นี่ นี่ครับกินมหาศาลเลยนี่ นะครับนี่ นะครับเชื่อมเหล็กคือใส่ได้แต่ว่าจะไป งานหนักเกินคืออย่างที่ผมลงที่แบบแม่ฮ่องสอนนะมันหนักเกินนะ อันนั้นของเขามัน หมื่นวัตต์ตัวนี้มันแค่สูงสุดกับพี่หกพัน นะครับนี่ก็ใส่แค่นี้เบาๆจิ๊บๆครับผม สนใจก็โทรมาสอบถาม พอก่อนพอก่อน ปิดก่อน อ่าสนใจโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดแต่ว่ามันก็เต็มไปแล้วแหละเหลืออยู่ชุดเดียวลูกค้าเพิ่นกำลัง อ่าถาม ครอบครัวเพิ่นก่อนคุยกันนะครับเพราะว่าขันบ่โอนก็คือมันเหลือชุดหนึ่งนะครับเพราะมันเต็มสิบห้าชุดแล้ว ก็โทรมาได้ตลอดนะครับหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับนี่ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับทั่วโลกก็คือนะครับคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ ต่างประเทศคือคนไทยนี่แหละก็ที่เพิ่นโอนมาตอนณขณะนี้ชุดสิบห้าชุดโปรสิบห้าชุดก็คือ อ่ามีเกาหลีกับไต้หวันนะครับ นะครับเกาหลีนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิอยู่ ที่จังหวัดอุดรนะครับ ไต้หวันนี่น่าจะหนองคายนะครับหนองคายแหละถ้าจำบ่ผิดนะครับค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับถ้าไม่ได้รับก็ฝากข้อมูลของความไว้จะตอบในช่วง อ่าเคลียร์งานแล้วเนาะอ่าโทรมาสอบถามตามเบอร์อ่าเปิด นี่ครับแดดออกแล้วใส่ดีครับวันนี้เชื่อมเหล็กพร้อมแล้ววันนี้นี่ครับใส่ยากันนี่แหละ นี่ครับนี่ ไปนี้ ไม่ได้เสียบเกี่ยวกับภายในบ้านเพราะว่าตู้ในบ้านขึ้นในบ้านนี่ครับนี่ บ่มีสาย จากตู้นี้เลยนะครับที่เทศไทยนะราคาไม่ถึงสองหมื่นได้แค่สิบห้าชุด นะครับ นี่เลย นี่ อ่ามันใส่งานพร้อมผมสิเตรียมเล็กความนี่ โอ้รุด เนี่ย รูปเชื่อมผมมี เอาเศษมันก็ได้ เชื่อมไปเบิ้งพร้อมตอนเขาเฮ็ดงานตัดเหล็กพร้อมนะ นี่ครับ นี่ นี่นะผมเชื่อมไปเบิ้ง มันคือหัวมันเลยนี่นะ เอาเปิดเลยที่เข้มเปิดเปิดไว้เดี๋ยวสิเชื่อม นะเปิดไว้เอาเปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเชื่อมเหล็กพร้อมนะครับฟังเสียงเอาเนาะ นี่ นี่ ตัดเหล็กพร้อมนะเชื่อมพร้อม นี่ครับโมเมนต์ว่าไฟมันบ่พอนะคือสูบเสื่อมมันติดมันเป็นขี่ขี่ทูบนะครับครับมันกระจูดเลยเห็นป่ะเนี่ย เขาเปิดพร้อมนะนี่ นี่ครับ ยาวๆกันเลยนะครับนี่ นี่ยาวๆกันเลยฟังเสียงเอานะ นี่ครับ นี่ ฟังเสียงเอาเลยฟังเสียงเอาเดี๋ยวผมจะต่อยพร้อมเอานี่ นี่ตัดเหล็กตัวนี้เอานี่ นี่เอา นี่ นี่เอานี่ขาดแล้วนี่ นะครับผม ยาวๆกันเลยทีเดียว เอาพอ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 แล้ว เดี๋ยวเทศไรเดี๋ยวตู้ระเบิด <laughs> นะครับ นี่ครับนี่เฮ็ดให้เบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งนะครับนี่เฮ็ดให้เบิ้งคืองานหนักๆถือว่าเชื่อมเหล็กตัวเดียวเนี่ยกับพริกมหาศาลแล้วสี่พันอยู่แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับสร้างกับใส่งานพร้อมนี่เอาสนใจตามเบอร์นะขอบพระคุณครับผม